สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิทยาลัย E-TECH แผนก ช่างยานยนต์ไฟฟ้าระดับ ปวช 3 โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำการเรียนในระดับ ปวช 3 ของแผนกเราครับ
งานบริการยานยนต์ไฟฟ้า เริ่มตั้งแต่พื้นฐานงานบริการ บทบาทหน้าที่ รวมถึงจรรยาบรรณ การต้อนรับลูกค้า งานตรวจรับพร้อมบันทึกข้อมูลก่อน และหลังเข้ารับบริการ การเช็คระยะ และการประเมินราคา งานนิวเมติกและไฮดรอลิกเบื้องต้น เรียนรู้ตั้งแต่อุปกรณ์พื้นฐานต่างๆ หน้าที่ และการทำงาน การออกแบบวงจรการทำงานของระบบนิวเมติกและไฮดรอลิก การถอด ติดตั้งอุปกรณ์ตามที่ออกแบบ และทดสอบระบบการทำงาน การวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาด้วยความปลอดภัย Programmable Logic Control หรือ PLC ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับโครงสร้าง สัญลักษณ์ คำสั่งอุปกรณ์ Input Output ของระบบควบคุม ด้วย Programmable Logic Control การเขียนคำสั่งด้วย Ladder Diagram และโปรแกรมอื่นๆ การเชื่อมต่ออุปกรณ์ Input Output ของ Programmable Logic Controller ควบคุมมอเตอร์และอุปกรณ์ Input Output การติดตั้ง การทดสอบ และการบำรุงรักษา